ผมเกริ่นมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มเข้ามากันละผมจะพาทุกท่านไปกันที่สายคุณน็อตครับซึ่งตอนนี้คุณน็อตอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณน็อต
สวัสดีครับพี่ป๋อง
น็อตฮะถ้าอย่างนั้นมานะฮะเรื่องที่บอกว่าชะตาลิขิตไม่อาจฝืนเหตุการณ์ที่ว่านี้พาพี่ย้อนไปสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันย้อนไปตอนสมัยเด็กๆก่อนคือผมเป็นคนสมัยเด็กๆผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องนี้เลยนะบอกก่อนนะครับ
อืม ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็มี เรียกว่าอาแปะครับ
อืม
ซินแส เขาก็มาทักผมกับน้องชายว่า มันนานแล้วนะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ย เมื่อก่อนเป็นแบบคนเป็นนักรบอะครับ
อืม
ชอบไปฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้ส่วนน้องผมเป็นแบบ
ครับ
เจ้าขุนมุนนายจะได้ไปต่างประเทศส่วนผมอะ
อืม
จะมีอุบัติเหตุต้องให้ระวัง
ครับ
ผมก็ฟังแต่ผมบอกก่อนนะครับเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
อืม
เห็นผมเล่าหลายๆเรื่องผมไม่เชื่อเลยนะทุกวันนี้หมอดูก็ยังไม่ได้ตังค์ผมนะ
อืม
ผมก็เป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
แล้วพอมาเป็น เรียนช่าง ก็จริงอย่างที่ซินแสบอกผมโดนฟันแขนนี่ห้อยลุ่งเล่งเลย
อืม
ผมก็สักเริ่มเฮ้ยมัน ต้องระวังเว้ย
ครับ
แต่แปะคนนี้มันพูดแม่นว่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าน้องชายผมจะได้ไปต่างประเทศบอกทุกวันนี้มันก็เป็นทัวร์ไปต่างประเทศบ่อยมาก
ครับ อืมอืม
ผมเริ่มเชื่อนะคุณป๋อง
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งผมได้งานที่ ช่วงโควิดปี63
อืม
เป็นโรงงานร้าง
อืมครับ
เขาก็มี รีโนเวทใหม่ก็มีเจ้าของใหม่
อืม อืม
ก็ติดกล้องหลายตัวครับ
ครับ
ผมก็ไปติดกล้อง ขณะที่เข้าไปพื้นที่ก็ โรงงานร้างเข้าใจไหมมันก็จะแบบ
อืม
วังเวงมากเลยครับ
ครับ
ถึงแม้จะมีช่างทาสีอะไรอยู่ก็คนน้อยไม่มีคนเลย
อะฮะโรงงานที่ว่านี่มันใหญ่ขนาดไหนครับเป็นโรงงานไซซ์เล็กไซซ์กลางไซซ์ใหญ่
หน้าที่น่าจะประมาณ10 กว่าไร่
โอ้ครับ
ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
อืมๆ
อยู่แถวๆนครปฐมผมก็ไปดูก็รับงานติดกล้องทั้งหมด20 กว่าตัว
อืม
ก็โอเค วันที่ไปทำอะครับ ผมก็ต้องขึ้นฝ้าช่างกล้องเนี่ยก็จะต้องมีการเดินสายบนฝ้าครับ
ครับ
ก็ไปเดินมาหลายที่นะ
อืม
มีอยู่ที่เนี่ยแหละครับ ช่วงต้นๆเดิน บนฝ้าก็ไปดูทีมงานทำงานนะครับถึงแม้เราจะเป็นลูกพี่ก็ต้องไปดูอยู่บนฝ้าด้วยกันกับเขา
ครับ อืม
พอไปช่วงท้ายโรงงานนะครับมันหายใจไม่ออก
อึกอัก
อยู่บนฝ้านะครับแล้วไม่ได้เป็นผมคนเดียวทุกคนเป็นหมด
อืม ครับ
อยู่บนฝ้ากันประมาณ4 คน
อืม
ก็เดี๋ยวต้องลงมา ไอ้ผมก็ มีความรู้สึกมันก็ที่นี่มันจะแรงเหมือนกันเพราะผมเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะ
อืม ครับ
ถึงแม้ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ ตอนหลังๆเริ่มเชื่อไงครับ
อืม
ก็เลยจุดธูปไหว้
ครับ
ก็ขึ้นไปใหม่บนฟ้าคราวนี้ก็ ไม่มีอะไร
อืม
ก็ทำงานจนจบนะ
ครับ <coughs>
ฝ้าเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายโรงงาน วันถัดไปครับผมก็ไปทำงานเหมือนเดิมเพราะมันมีหลายจุดนะครับก็ต้อง
ครับ
เซอร์เวย์ดูรอบๆทีมงานทำงานตรงนี้คนนี้ทำนี้แบ่งหน้าที่ไป
อืม
ก็แบ่งให้คนหนึ่งไปทำด้านหลังโรงงาน
ครับ
จุดที่เราไปเดินฝ้าตรงด้านหลังนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องขึ้นฝ้าไปอยู่ด้านหลัง ก็ให้เขาไปคนเดียว ลูกน้องผมคนเนี้ย มันก็ไปทำคนเดียว
ครับ
ขณะที่ปีนบันไดครับ มันมีเหมือนลมอ่ะพี่ป๋องหมุนหมุนหมุนอยู่ด้านหลังของเขา
อืมๆ
แต่ไม่ได้เป็นลมหมุนบ้าหมูแบบใหญ่ๆนะเป็นลมหมุนเล็กๆนะครับ
ครับ
หมุนอยู่ตรงนั้นข้างหลังเขานานเลยครับเขาบอกหมุนอยู่นั่นแหละ
อืม
เขาก็หันไปมองก็หมุนอยู่นั่นแหละครับ
ครับ
วนอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็เดินมาบอกผมบอกพี่ ที่นี่มันแรงว่ะ
อืม
ก็พูดคำนี้
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเจอหายใจไม่ออกทีแล้วนั่นแหละ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกทำงานไปเพราะว่าผมจะเป็นคนอย่างนึงคือจะ ไม่ไปเสริมให้ลูกน้องกลัว
อืมๆ ครับ
ไม่เสริม แต่ก็รู้ว่ามันมีอะไรน่ากลัวเหมือนกัน อีกวันถัดไป ก็ให้อีกสองคน ไปทาสีตรงด้านหลังมันจะมีโครงเหล็กสำหรับวางกล่อง
อือฮึ ครับ
เอาขึ้นไปทาสีด้านหลังนะครับมุมด้านหลังไปกัน พอเขาทาสีเสร็จเขาก็เหมือนพักจุดบุหรี่ครับ
อืม
ข้างหลังมันจะเป็นแบบทุ่งนาโล่งๆเป็นแบบต้นไม้เยอะๆเปลี่ยวๆไม่มีคนนะ มีห้องน้ำอยู่ด้านหลัง เขาก็ดูดบุหรี่สีสเปรย์ก็วางตรงบันไดตรงนั้นแหละ
ครับ
พอเขาเดินกลับมาสีสเปรย์หาย
หือหายเอง
หายไปเลยครับข้างนั่งที่เขาบอกเขานั่งดูบุหรี่เขาก็มองว่าไม่มีคนเดินมานะ
อืมๆ
ไอ้เรื่องนี้ มันแปลกเหมือนกันเพราะมันกลางวันแสกๆมันหายไปได้ไง
ครับ
ผมก็พูดในแง่ดีบอกลมมันแรงมากข้างหลังมันปลิวตกไปในท่ออะไรหรือเปล่า
อืม
เขาก็เงียบๆกันไปก็ไม่มีอะไร แต่สองคนแต่มันก็แข็งใจแล้วก็คุยกันจุกจิกจุกจิกเลย
ครับ
ผมก็ คือทีมงานมันคุยกันเยอะแล้วแล้วผมก็เห็นช่างสีมันนอนที่นี่พี่ป๋อง
อืม
ช่างสีมันจะมีนอนที่โรงงานอยู่ประมาณ 4-5 คนช่างทาสี
ครับ
แต่ไปคุย บอกพี่นอนที่เนี่ยกลางค่ำกลางคืนมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง เขาก็บอกพี่บอกตรงนะ ก่อนที่พี่มา มันมีช่างมาทำแล้วมันตกตรงด้านหลัง
หือ ตก
ตกมาตกขึ้นไปทำงานที่สูงก็ตกลงมา
อา
แล้วเขาก็ ไม่ได้บอก
ครับ
ทุกวันเนี่ยผมเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ย จะได้ยินเสียงผู้หญิงกับเสียงเด็ก
อืม
ตรงห้องน้ำด้านหลังน่ะ
ครับ
เขาเล่าให้ผมฟังผมก็ มัน ที่นี่มันน่ากลัวเหมือนกันเว้ย <laughs> เราคิดในใจนะ
คุณน็อตผมถามหน่อยคำว่าตกลงมาที่ว่าคนงานตกลงมาครับคือตกมาโทษนะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ครับ เขาว่าเสียชีวิตเลยนะพี่ป๋อง
อ๋อเหรออาๆครับ
ใช่ครับ เขาพูดถึงเสียชีวิตเลย
อืม
แต่ผมก็ รู้แล้วแหละว่าที่นี้มันน่ากลัว
ครับ
ทีนี้ ผมก็ยังทำงานไปเรื่อยๆพยายามจะป้องกันตัวเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะ
อืม
เคยโดนหมอดูทัก
ครับ
พยายามจะไม่ให้โดนฟันที่แขนพยายามจะไม่ให้แขนเป็นอะไร
อืม
ผมก็ ฝันที่ป๋อง
ครับ
อยู่คืนหนึ่งผมฝันว่าผมเดินดูลูกน้องทำงานเนี่ยแหละ
อืม
อยู่ๆมันมีคนกระโดดเกาะคอผมว่าพี่ป๋อง
ครับ
ในฝันมันเหมือนมีคนตัวเล็กๆนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
อืม
แต่อ้วนๆครับป้อมๆ
ครับ
เกาะคอแล้วผมหงายลงไปเลยครับพี่ป๋อง
อืม
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมบอกตรงๆนะพี่ป๋องผมรู้สึกว่าผมเครียดมากในทำงานที่โรงงานเนี่ยผมเลยว่าเฮ้ย
ครับ
ตื่นขึ้นมาผมฝันอย่างนี้มันรู้สึก คือมันเหมือนมีคนเตือนเราอะครับพี่ป๋อง
อืมๆ ครับ
แล้วก็ไปคิดถึงเรื่องของตาสินแสด้วยว่าระวังอุบัติเหตุ
อืม
เพราะผมเคยโดนข้างแล้วเขาบอกจะโดนทั้งสองข้างข้างหนึ่งผมยังไม่โดน ทีนี้ มันก็ยังมีอีกพี่ป๋องมีลางขึ้นมาอีก
อืม
เนี่ยมันมีบลูทูธเด้งมาเป็นรูปหลวงพ่อโสธรเบอร์
ครับ
เด้งมาในมือถือผมพี่ป๋อง
อืม
ผมก็บอกแฟนเลยว่ามันมีมาอยู่ๆมาได้ไงไม่รู้ ตอนนั้นน่ะใจไม่ค่อยดีเนี่ยผมหลวงพ่อโสธรมันทักเราแล้วว่าเราคนแปดริ้วด้วยเหมือนกัน
ครับ
ผมหาท่านมาแฝนพยายามจะไปหาเลี่ยมเลย วันนั้นยังไม่ได้เลี่ยมพระหลวงพ่อโสธร
อืม
ผมก็ไปหาเลี่ยมแต่เลี่ยมไม่ทันไง
ครับ
ยังไม่ได้เลี่ยม ก็สวดมนต์ผมสวดมนต์ทุกวันเลยครับพยายามจะไม่ให้เกิดเรื่องราว จนวันสุดท้ายผมดีใจว่าผมปิดงานแล้ว ผมขับไปพี่ป๋อง
ครับ
ด้านหน้าผมมองระยะประมาณ100 เมตรผมเห็นตัวเป็นเริ่มเลย
อือ
ตัวเงินตัวทอง
อืม
มันอยู่ตรงถนนแต่ผมชะลอแล้วแล้วผมก็บอกลูกน้องว่าอย่าทัก
ครับ
ไอ้รถข้างหลังมารถกระบะครับมันแซงผมผมขับช้า
อืม
มันวิ่งไปเหยียบ
อืม
บุกเข้าไปเลย
ครับ
ทะลักกระเด็นเลยครับตัวเงินตัวทองกระเด็นมาอยู่ที่หน้ารถผมอะครับ
อืม
ผมก็หักหลบ แต่ผมไม่เป็นไรนะวันนั้นผมก็หักหลบได้ คือเกือบชนนะครับ
อือฮึ
มันชนแรงจนกระเด็นมาที่หน้ารถผมครับผมขับช้ากว่า
ครับ
ก็ใจไม่ดีแต่ตื่นใจเต้นมาตุ๊ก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 เลยนะแบบ พอสุดท้ายวันสุดท้าย
อืม
มันก็มีเหตุจนได้พี่ป๋อง
ครับ
ขณะที่ทำงานไปเนี่ยไอ้จุดด้านหลังเนี่ย เจ้าของโรงงานมาดูบอกกล้องมันเตี้ยไป
อืม
เขาอยากให้เอาสูงขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราก็ตกลงแล้วว่าพี่เราดูกล้องก่อนนะก่อนจะทำเนี่ยผมไม่ย้ายให้โมตัวนะพี่ต้องมาดู มันก็เกิดการเถียงกันแล้วโมโหพี่ป๋อง
อืม
เหมือนกับเราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมโมโหแบบไม่รู้ปี่รู้ขลุ่ยพี่ป๋อง
อืม
ด้วยความโมโหผมเดินพาเข้าไปดูว่าขึ้นอีกเมตรหนึ่งมันก็มองไม่เห็นพี่ผมก็จะเอามือถือถ่ายรูปให้เขาดู
อา
สูงอีกเมตรหนึ่ง ผมปีนกระไดเองเลยครับให้ลูกน้องจับ
ๆครับ
ด้วยความมุทะลุแล้วโมโหครับ
อืม
ไม่ทันดูว่ากระไดมันตั้งดีหรือไม่ดีพี่ป๋อง
ครับ
ขณะที่เอื้อมมือจะถ่ายรูปผมหงายเงิบลงมาพี่ป๋อง
คือพลัดตกลงมาจากบันได
ตกจากกระได 12ขั้นอ่ะกระไดสูง12ขั้นบันไดช่าง
อืมครับอืม ครับ
ผมขึ้นไปสุดเลยนะพี่ป๋อง
อืม
ข้างหลังเป็นต้นไม้ผมกัดกิ่งได้ข้างหนึ่งแล้วกิ่งมันหักโป๊ะผมลงมา
ครับ
กระดูกแขนผมโผล่เลยหัก
อืม
ผมโอ้โหผม พลาดจนได้ผมคิดในใจผมพลาดแล้ว
อันนี้ข้างไหน
โดนอีกอะ ข้างขวาครับ
อันนี้ข้างขวาอืม
สมัยตอนปวชข้างซ้าย
ครับไอ้ที่โดนฟันนะ อืมครับ
ครับอันนั้นก็ห้อยล่องแร่งเลยนะ
อืม
อันนี้มาข้างฝาปุ๊บผมเห็นกระดูกผมโอ้โหตายแล้วผมพิการแน่
อืม
คือในหน้าเราเนี่ยมันคิดถึงลูกเมียคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังเราหมดเลยพี่ป๋อง
อืม
ไม่คิดถึงตัวเองนะผมตายแล้วผมพิการแล้วผมคิดอย่างเงี้ยพี่ป๋อง
ครับ
แล้วก็บอกลูกน้องว่า เฮ้ยกูพิการแล้วมึงอย่าทิ้งกูนะพวกมึงต้องทำงานกับกูพูดอย่างนี้เลยพี่ป๋อง
อืม
แต่ไม่ได้ร้องไห้นะแต่มีความรู้สึกมันสลดมากถึงตอนนั้นนะครับ แต่ลูกน้องก็พยายามจะปลอบใจเราว่าพี่ไม่เป็นไรเนี่ยข้างๆเหล็กแหลมๆอยู่ข้างๆผมว่าพี่ป๋อง
อืม
ที่ผมล้มไปหงายเงิบนะหงายหลังนะพี่ป๋อง
ครับ
เหล็กข้างๆแหลมเปียบผมไม่โดนแทงพี่ป๋องผมตกเข้าไปอยู่ในหว่างร่องพอดี
อือคือถ้าโชคร้ายหมายว่าโชคร้ายกว่านั้นอาจจะไปโดนเหล็กแหลมอันเนี้ยอาจถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ใช่ ใช่
อืม
ลูกน้องผมปลอบใจพี่
ครับ
พี่โชคดีเนี่ยพี่ตกระหว่างร่องพอดีเลย
อืม
ผมไม่เสียใจพี่สู้ต่ออะไรเงี้ยมันก็พูดอย่างเงี้ยปลอบใจเราอะ แต่ผมก็ระงับสติอารมณ์ได้แล้วตอนนั้นคือจริงไหม อย่างน้อยๆเราก็สวดมนต์มาแล้วก็ยังได้อยู่แต่ยังไม่ได้ขึ้นหลวงพ่อโสธรเลยตกซะก่อน
อื ม ครับ
ผมว่า เขาก็เรียกป่อเต็กตึงมาหาผมเลย
อืม
โรงงานนะครับ
ครับ
วันนั้นเป็นวันสุดท้ายผมปิดงานได้ลงทั้งๆที่มันเสร็จแล้วด้วยนะ
อืม
เหลือแค่ตัวนั้นแหละครับ ก็พาไปโรงพยาบาลนครปฐม ผมไปโรงพยาบาลนครปฐมพี่ป๋อง ไอ้ความเจ็บปวดทรมานเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆมันปวดมากๆพี่ป๋อง
ครับ
คือคนที่ไม่เคยปวดแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่า มันปวดที่สุดในชีวิตผมที่เคยเจอครับ
อืม
คือผมรอตั้งแต่ตกลงมาประมาณบ่าย 3ผมได้ผ่าประมาณเที่ยงคืน
ฮะ ตกตอนบ่าย 3กว่าจะได้ผ่าคือเที่ยงคืน
หมอ ใช่ครับบ่าย 3ใช่ครับ
อืม
เขาให้ยาสลบผมตอนนั้นผมก็ไม่มีใครมาดูหรอกเพราะญาติอยู่ต่างจังหวัดหมดแล้วผมก็ไม่ได้บอกใครบอกลูกน้องไม่ต้องบอกใช้เงิน30
ครับ
บาท
อืม
รักษาทุกโรค ใช้โครงการนั้นนะครับ
ครับ
พยาบาลก็ทำเรื่องย้ายมาจากชลบุรีมาให้เขาที่นี่
อืม
ผมสลบไปที่ป๋อง ตอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ยผมสลบไป คนที่อยู่รอบๆเตียงบอกผมนอนตะโกนร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ตลอดทั้งคืนเลยทั้งที่สลบ
อืม
เขาวางยาสลบให้ผมก่อนที่จะผ่า แล้วผมก็ พอสลบไปพี่ป๋องผมเหมือนผมนั่งอยู่ที่ สวนหย่อมอ่ะพี่ป๋อง
อืม
ในฝันนั้นผมนั่งอยู่คนเดียวแล้วมันมืดเป็นสวนหย่อมแต่มีต้นไม้นะพี่ป๋อง
ครับ
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งวัยกลางคนนะครับ
อืม
เดินมาหาผมที่เก้าอี้ผมนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ เขาถามว่า คุณเคยเป็นอาจารย์เหรอเขาถามผม
อืม
ผมบอกใช่ครับผมเคยเป็นอาจารย์แล้วออกมารับเหมาครับ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เขาเนี่ยกำลังจะเป็นคุณครู
อืม
ผมบอกอ๋อดีครับเป็นคุณครูดีครับ ก็สอนเด็กก็ช่วยเหลือเด็กช่วยสังคม แล้วเขาก็บอกผมว่า คุณ อย่าฝืนชะตา
อืม
ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมตามชะตา
ครับ
เขาเล่าให้ผมฟังแล้วเขาก็นั่งข้างๆผมสะดุ้งตื่นพี่ป๋อง
อืม
ผมตื่นขึ้นมาผมเห็นข้างๆผมเนี่ย มันเป็นผ้าที่แบบห่อศพพี่ป๋อง
หืออะไรนะ
ที่เป็นผ้าห่อศพอะครับ
เป็นผ้าห่อศพ
พลาสติกที่รูดซิปได้ห่อศพอะครับ
อืมครับ
อยู่ข้างๆผมเลย
เออ
ผมตื่นขึ้นมาผมมอง แล้วนอกนั้นก็คนอยู่ข้างๆก็หลายคนแต่มีคนนี้เป็นศพอยู่ข้างๆผม
ครับ หือ
แล้วเขาก็บอกว่าให้มึงเอา ครูใหญ่ไปหน่อยเพิ่งจะมา
อืม
ผมว่าเอ้ย ครูเหรอ ผมได้ยินคำว่าครูอ่ะพี่ป๋องเข้าใจไหม
ครับ
คนที่นอนอยู่ข้างๆผมเป็นครูเขาบอกเนี่ยมีครูใหญ่เพิ่งมาใหม่
อา
ซึ่งมันตรงกับในฝันว่าผม
ครับ
เฮ้ยมันได้คุยกับผู้หญิงคนนึงแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
อืมๆๆ
ใช่แล้วเขาก็บอกผมว่าอย่าฝืนชะตาลิขิต ผมก็มานั่งนึกเนี่ย แล้วผมก็ตัดสินใจเนี่ยที่เล่าเรื่อง The Shock เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
อืมครับ อืม
รายการ The Shock เป็นรายการเดียวที่ผมเล่าแล้วผมไม่เคยเล่ารายการอื่นเลย
ครับ
ที่มาเล่าผมว่าวันนี้อยากให้ทุกคน อย่าฝืนชะตา
อืม
ชะตามันมีจริง
ครับ
แล้วผมนับถือคนที่เป็นครูใหญ่ทุกวันนี้ผมนับถือมากใครที่เป็นครูใหญ่นะครับ
อา
เพราะเขามอบร่างกายให้กับสภากาชาดไทยเนี่ย
อะฮะ
มีน้อยคนที่จะทำได้พี่ป๋อง
ครับ
ก็เรื่องนี้ครับมันเป็นอุทาหรณ์ในผมครับพี่ป๋อง
อืม คุณน็อตผมย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นหน่อยสิที่บอกว่าโรงงานนั้นนะครับเห็นบอกมีคนงานตกลงมาตายและมีการพูดถึงเสียงเด็กเสียงผู้หญิงอันนี้มันคืออะไรอะครับคุณน็อต
ครับ คือคนที่อยู่ในโรงงานที่นอนอยู่ที่นั่นเขามีช่างนอนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
ครับ เออ
เขาได้ยินกันหลายคนว่ามีเสียงผู้หญิงเสียงเด็ก
ครับ อืมๆๆ
ครั้งหนึ่งผมเคยส่งภาพกล้องวงจรปิดให้กับรถนะ
ครับ
ผมสามารถรีโมทเข้าไปดูกล้องตรงด้านหลังได้
เออ
ภาพเด็กผู้หญิงกับผู้เด็กอะนอนอยู่กับพื้นเลยผมส่งให้รถไป
หือจริงเหรอ
ใช่ผมเคยส่งให้รถแล้วครับเรื่องเนี้ย
เป็นรูปเลยเหรอครับ
เป็นรูปผู้หญิงกับเด็กเลยครับนอนอยู่กับพื้นแต่มันอยู่ติดถนนเลยนะ
อันนี้คือได้มาจากกล้องวงจรปิดเหรอครับ
ใช่ครับผมครอปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้
เหรอ รถ อันนี้พี่น็อตส่งมา อ้าวเหรอ มันสามารถจะโชว์ตรงหน้าจอที่พี่ป๋องนั่งจัดรายการตรงนี้ได้ไหม เออแล้วมันคืออะไรพี่น็อตเล่าให้ฟังหน่อยผู้หญิงเด็กที่นี่ที่ว่านี่เขามาจากไหนครับ
มันนานแล้วนะที่ส่งไปให้รถนานแล้วนะพี่ป๋อง
ครับ เออๆก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องรถกำลังเขากำลังคุยกับพี่เอ็มอยู่นะครับคราวเนี้ยสิ่งที่มันติดมาในกล้องวงจรปิดที่พี่น็อตว่ามาเนี่ยคือเป็นผู้หญิงเป็นเด็กอะครับ
ผมส่งใหม่ไหม ใช่ครับเป็นแบบสีขาวๆติดอยู่กับพื้นถนนเลยครับ
ครับ ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนแน่นอนเพราะมันแปะลงไปกับพื้นมันเป็นแบบเงาขาวๆครับ
อือฮึ ครับ อันเนี้ยมีหลายคนได้เห็นบ้างหรือยัง
ในรายการไม่มีใครเห็นหรอกครับผมให้รถดูคนเดียวแต่รถเคยเห็นนะ
แล้วคนที่อยู่ใกล้ตัวพี่น็อตอะเช่น คนงานก็ดีหรือว่าญาติพี่น้องก็ดีหรือว่าเพื่อนฝูงก็ดีมีใครได้เห็นบ้างไหมครับ
ผมเพิ่งจะมาโชว์เมื่อไม่นานเองเพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่กล้าเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครฟังกลัวเขาหาว่าบ้าพี่
อ๋อเหรอ ครับ อืมๆๆ
กลัวเขาหาผมอะ บ้าบอคอแตกอะไรเงี้ย
ครับ
ผมถึงบอกพี่ป๋องว่าผมเล่ารายการพี่ป๋องเป็นรายการแรกและเล่าหลายเรื่องเพราะมันเจอมาเยอะ
อ๋อครับ
จากคนที่ไม่เชื่อจากคนที่ลบหลู่
ๆเออ
ก็เป็นคนที่เหมือนคลั่งไคล้อะพี่แต่ไม่ได้คลั่งไคล้
ครับ อืมๆๆ เออ
ใช่ก็เลยอยากเล่าให้น้องๆฟังว่า
ครับ
เรื่องพวกนี้มันมีจริงแต่เราอาจจะยังไม่เจอไง
แสดงว่าคุณน็อตฝืนมันมาตลอดจนประมาณสัก4-5ปีที่ผ่านมาแสดงว่ารู้แล้วตัวเองไม่สามารถจะฝืนชะตาลิขิตได้
ใช่ครับ
เออ
พยายามจะรักษาไม่ให้แขนอีกข้างโดน
ครับ อืม
ซึ่งมันมีคนแก่ทักตั้งแต่เด็ก
ครับ
ๆเราก็ไม่เชื่อเขานะแต่ทุกวันเนี้ยผมเชื่อ
เออแล้วโรงงานที่ว่ามันเคยมีประวัติความเป็นมาอะไรไหมอะครับพี่น็อต
ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปมาไม่นานผมก็ยังทำอยู่นะ
ครับ อืม ครับ
แต่ผมไปทุกครั้งผมจะไหว้เขาเอาของไปเซ่น
อื มๆๆ
ก็ยังมีคนตกมาตายอีกที่
ครับแสดงว่าโรงงานนี้
รปภ.บอก
มีคนงานตกลงมาตายจำนวน 1
ล่าสุดเนี่ยครับ
จำนวน1 2 3 4 5
ล่าสุดเนี่ยตกมาอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่ผมไปอยู่ในเหตุการณ์นี้2 คนแล้ว
2คนแล้วเด็กกับผู้หญิงมาจากไหน
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเก่าแก่เขาก็ เล่ากันไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ
เขาบอกมันมีเสียงแบบเนี้ยเป็นตำนานมานานแล้ว
อ๋อมีมาตั้งนานแล้ว
แล้วโรงงานแห่งเนี้ยเขาทำไม่ขึ้นแล้วเขาก็มาขายให้กับคนนี้แต่เจ้าของคนเนี้ย
เออ ครับ อืมๆๆ
เขาน่าจะเชื่อนะ
ครับ
เพราะผมเล่าให้เขาฟังเขาก็คุยกับเพื่อนข้างๆว่าเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
อืมๆๆ
แต่เขาก็ตั้งศาลตั้งอะไรให้นะ
ครับเออแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปของวิญญาณแม่ลูกคู่นี้
ไม่รู้ครับ
เออแต่ว่าช่วงที่มารับงานน่ะรู้ว่ามีคนงานตกลงมาเสียชีวิต2คน
ช่วงที่ไปรับงานมีคนตกคนหนึ่ง
อืม อะฮะ
มีช่างตกตายคนหนึ่ง
ช่วงที่เรารับงานตกมา 1 อืม
แล้วไปล่าสุด ก็มีคนตกอีกคนหนึ่ง
อาเป็น2
ที่ผมไปอะครับครั้งแรก
ครับอืม
ไม่เคยเห็นก็ตกหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดไปเมื่อแม่มานประมาณปีที่แล้วอีกคนหนึ่ง
เออ
เสียชีวิตทั้งคู่
ครับ
ผมก็ถือว่าดวงแข็งนะพี่ป๋อง
ก็ถ้ามองในแง่ดีก็ถือว่าคุณน็อตโชคดีก็แล้วกันตามที่คนงานน้องๆบอกแหละครับว่าก็โชคดีที่ไม่หล่นมาแล้วตกมาโดนเหล็กแหลมอะคือถ้าโดนเหล็กแหลมที่ว่านี่โทษนะคุณน็อตอาจจะไม่ได้มาคุยกับผมแล้วนะ
ใช่
เออก็ถือถ้ามอง
ผมถึงอยากเล่าเรื่องนี้
ใช่ๆผมมองว่าถ้าจะมองว่าโชคดีก็โชคดีถ้าจะมองว่าโชคร้ายก็โชคร้ายแหละครับนะฮะเพียงแต่ว่าในความโชคร้ายเนี่ยมันก็ยังมีโชคดีตรงที่ว่าไม่ไปโดนเหล็กแหลมมาเสียบไงตอนเฮ้ยจริงเหรอ
ถึงอยากเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังก่อน ครับ
ผมเห็นภาพ
เห็นภาพไหมครับภาพดูได้ไหม
ผมเห็นภาพแล้ว ผมเห็นภาพแล้ว
ครับ ไม่มี
คุณน็อตเดี๋ยวก่อนนะ
ภาพนั่นแหละครับ
ภาพนี้นานหรือยังครับ
ผมส่งให้รถไปตั้งแต่เริ่มเล่าใหม่ๆแต่น้องรถบอกว่ามันดูหน้ามันไม่เห็นผี
คือ
ก็เลยยังไม่ได้เล่าเพิ่งมาเล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่น็อตแป๊บนึงนะ คำว่าส่งมานานแล้วผมขอระบุเวลาหน่อยฮะว่าส่งมาแล้วเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี
น่าจะหลายเดือนนะที่ปอกภาพเนี่ยที่ส่ง
เหรอฮะแล้วภาพเนี้ยมันได้มาจากโรงงานนี้เหรอฮะ
โรงงานที่ผมตกจุดที่ผมตกเลยครับตรงนั้นนะ
อ๋อนี่คือจุดที่พี่น็อตตกเลยเหรอ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ฟังอันนี้เราแหมผมไม่อยากชี้นำนะ แต่โอเคนะครับสิ่งที่ผมเห็นตรงนี้กับตานะคือมันเป็นมันจะบอกว่าเห็นเป็นแบบเป็นคน 100% มันก็คงไม่ใช่นะพี่น็อตเนอะนะฮะแต่ลักษณะที่เห็นเนี่ยคือลักษณะเป็นเหมือน
ใช่ใช่
body ครับเป็นเหมือน ร่างของคนก็แล้วกันแต่มันไม่ได้เห็นเนื้อหนังมังสานะแล้วไม่ได้เห็นหน้าตานะไม่ได้เห็นเสื้อผ้า
ครับ
นะครับแต่เห็นเป็นร่างที่เป็นลักษณะเป็นคนก็คือเห็นเป็นหัวเห็นเป็นลักษณะเป็นขาแล้วก็เป็นแขนอันนี้หนึ่งนะส่วนอีกหนึ่งหนึ่งที่ลูกศรชี้อ่ะลักษณะอันนี้ผมบอกแล้วว่าผมมองไม่ชัดผมมองไม่ชัดนะแต่ลักษณะก็ดูแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนร่างของคนเหมือนกันนะฮะไม่รู้มันเป็นรอยของพื้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะฮะผมพยายาม
ครับ ใช่ใช่
มองกลางที่สุดนะคุณน็อตคุณว่าฟังนะครับผมไม่ชี้นำนะแต่ถามว่ามันแปลกไหมเนี่ยอ่ะมันแปลกตรงที่ว่าหนึ่งรอยเนี่ยมีความชัดว่าเหมือนรูปร่างคนอีกหนึ่งรอยเนี่ยมองแล้วเนี่ยอันนี้คลุมเครืออันนี้ไม่ชัดแต่ว่าจากที่พี่น็อตบอกนะ
ใช่ครับ
ผมเข้าใจว่าพี่น็อตพยายามจะสื่อว่าอันนี้เป็นเด็ก อันนี้เป็นเด็ก
ครับผม
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
เฮ้ยก็อันนี้ดูเอา ผมใช้คำว่าดวงสนุกแล้วกันนะพี่น็อตนะเราคงไม่คงบอก
จริงๆเนี่ย มันครอปไม่ทันนะพี่ป๋องผม
ครับ
หน้าต่อตรงช่องให้ผมเห็นทีด้วยผมเปิดดูตอนกลางคืน
อ๋อ
ผมพยายามจะครอปให้ประชาชนได้เห็นแต่มันครอปไม่ติด
โอ้ไม่เป็นไร
เขาเอาหน้ามาจ่อที่หน้ากล้องแล้วลงไปเลยครับ
เฮ้ยเอาหน้ามาจ่อกล้องวงจรปิดเหรอ
เขาไม่ทัน ใช่ผมตี 4 ตี 5ผมเข้าไปดูในกล้องเขาครับ
เฮ้ยแล้วเห็นเป็นอะไร
แล้วเป็นหน้าคนจ่อที่กล้องเลยครับ
เป็นหน้าคนจ่ออยู่ที่กล้องวงจรปิดนะที่ติดอยู่นะ
ใช่ใช่แต่ผมครอปไม่ทัน
แล้วตอนนั้นเห็ นเป็นโทษนะเห็นเป็นหน้าผู้ชายผู้หญิง
เห็นหน้าเป็นผู้หญิงเลยครับ
เหรออุ้ย
ครับ
แล้วไงแล้วมาปะทะคือมาจ่อตรงไอ้หน้ากล้องวงจรปิดอะนะ
ใช่
แล้วไงแล้วมัน
ผมวันนั้นผมรีโมทเข้าไปครับผมรีโมทเข้าไปดู
ครับ
แต่ผมขออนุญาตเจ้าของนะบอกก่อนไม่ใช่ทำด้วยวิสาสะ
อ่าฮะแล้ว
ผมรีโมทเข้าไปเพื่อจะดูจุดที่ผมตกเนี่ยผมอยากจะรู้
ครับ
มันคืออะไร
อืม แล้วที่เห็นคือเป็นหน้าผู้หญิงมาแปะตรงหน้ากล้องวงจรปิดแล้วไงแล้วเขาทิ้งตัวลงไปเหรอ
ผมก็ ใช่แล้วผมก็ครอปแล้วมันก็กลายเป็นภาพนั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยพี่น้องถาม
คือถ้าครอปทันมันจะเห็นหน้าเลย
อันนี้คือไม่ทันนะแต่เท่าที่เห็นตรงนี้ก็แปลกดีว่าฟังคือถามว่าใครจะเอาชอล์กเอาอะไรมาขีดบนพื้นผมว่าก็ไม่น่าใช่ว่าฟังนะแต่ถามว่ามันอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่แหมมันอาจจะเป็นรอยน้ำมันอาจจะเป็น
ไม่ทันเพราะไม่ทัน ครับ
พื้นผิวมันอาจจะทำให้เราคิดไปได้เหมือนเรามองก้อนเมฆนึกออกมาเหมือนที่เรามองก้อนเมฆแบบเฮ้ยเป็นรูปหมารูปแมวรูปคนรูปอะไรแบบเนี้ยถ้ามองแบบนั้นก็ได้แต่ว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องอะครับสิ่งเนี้ยปรากฏว่าตัวของน็อตอะ เขาสามารถที่จะ แคปเนาะจากกล้องวงจรปิดได้แล้วที่มันมองลงไปตรงพื้นเนี่ยลักษณะมันก็เหมือนรูปร่างคนจริงๆว่าฟังแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันคือคน 100% นะครับแต่มันมีความคล้ายรูปร่างของคนหนึ่งรอยเนี่ยชัดอีกหนึ่งรอยไม่ชัดคราวนี้ผมถามหน่อยคุณน็อตอันเนี้ยเราคงไม่ได้บอกว่าเป็นโรงงานไหนของจังหวัดนครปฐมเนาะคราวนี้ไอ้ภาพเนี้ย
ครับ บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
ผ มนำระหว่างที่ผมกำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้ครับผมเอาขึ้นหน้าจอได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเอาหัวฟัง
รูปหลวงพ่อโสธรเด้งมาผมก็มีนะรูปหลวงพ่อโสธรที่เด้ง
เหรอ
ไม่รู้ใครส่งมาผมก็ยังงงเหมือนกัน
แล้วรูปนี้อยู่ไหน
ผมส่งให้สดๆก็ได้ครับเดี๋ยวส่งไปใหม่
เดี๋ยวลองส่งมานะครับขอบคุณทีมงานมากนะพี่รถพี่เอ็มขอบคุณมากเพราะว่าพอคุยอ่ะมันมีภาพมันต้องเอาภาพมาให้ดูไงแล้วถ้าเจ้าของเรื่องเขา เซเยสครับหมายถึงว่าเขาโอเคให้นำมาขึ้นหน้าจอได้อย่างพี่น็อตบอกโอเคขึ้นเนาะผมก็ขออนุญาตขึ้นนะพี่น็อตนะครับ
ได้ที่อยากเป็นวิทยาทานให้เด็กอะครับคือ
ครับ
ความเชื่อพวกเนี้ยมันต้องเจอด้วยตัวเอง
เออ
แล้วคุณจะเชื่อผมเป็นคนที่ไม่เชื่อนะ
ครับ
หมอดูไม่เคยได้กินตังผมนะผมเป็นคนรุ่นใหม่ผมจบปริญญาโทวิทยาศาสตร์วิศวกรรมนะครับ
เออ
ผมเทคโนโลยีผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่ทุกวันนี้มันเล่าเป็นตุเป็นตะเพราะว่า
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังมั่วด้วยก็เล่าที่เดอะช็อคที่เดียว
ครับครับโอ้ขอบพระคุณมากพี่น็อตขอบพระคุณมากนะครับผมว่าตอนนี้แฟนๆรายการ The Shock ที่ดูสดตอนนี้นะคงจะเห็นแล้ว
เนี่ยพี่ป๋องผมส่งเข้าไป ภาพหลวงพ่อโสธรเด้งมาก็มาจากใครก็ไม่รู้ส่งมา
ครับ คำว่าเด้งมาคือเด้ง
แล้วก็ไม่ชัดนะ
คำว่าเด้งมาคือเด้งมาในมือถือของพี่น็อตถูกไหม
ก่อนตกครับใช่ครับ
ก่อนที่ตัวพี่น็อตจะตกลงมาคือเด้งมาในมือถือ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อพี่น็อตเลยคิดว่าน่าจะเป็นการแต่ผมเห็นรูปแล้วเป็นรูปของ หลวงพ่อโสธร เป็นพระพุทธรูปเนื้อว่าฟังนะองค์สีทองอลามเลยนะเด้งขึ้นมาเอง
แล้วไม่ชัดด้วยนะภาพนี้เป็นอย่างนี้ ครับ ใช่เด้งมาเอง
ครับก็แปลกพี่น็อต
คือเรื่องพวกเนี้ยที่เราให้ฟังอยากให้น้องๆเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่คุณ สักวันหนึ่งคุณอาจจะเชื่ออย่างที่ผมเชื่อ
อืม
ทำความดีนะครับทำความดีไว้เพราะว่าชีวิตหลังความตายมันมีจริง
อ๋อโอ้โหพี่น็อต
ผมคิดว่าผมนั่งคุยกับครูใหญ่วันนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็รู้สึกประทับใจเขาที่เขาสละร่างให้กับ
เออ
สภากาชาด
บางคนเรียกว่าครูใหญ่เนอะบางคนเรียกว่าอาจารย์ใหญ่เนอะนะครับ
ครับ ครับครับพี่ป๋องครับ
ได้เลยครับพี่น็อตขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ